願った存在の証明も声を震わせ続けて振りかざしてきたから後悔はいらない手を取り合って。
รู้สึกว่าอะไรก็ โซกาแฟไอ กับโซกาแฟอร่อยนะไม่ใช่ เจ้าก็จริงๆนะฮะ หวานหวานจาก อะไรก็ทุกอย่างนี้ฮะทีเดียวก็เถอะนะไอ้ยะไซ เอาครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KRK ที่เดอะเชื่อฮะวันนี้ผมจะมา เล่นเกม Buddy Golden Band ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะก็ในเซิร์ฟนี้ก็น่าจะของอีเวนต์มาจากด้านที่มีอะไรทุกอย่างนะฮะก็จากอีเวนต์ใหม่เรื่องที่ของครับ อันนี้อีเวนต์ชื่อว่าสกุริ เวอร์สกุริฮะจะเรื่องใครทุกอย่างเลย แข่งกันทุกทุกส่วนนะฮะก็น่าจะ ของอันตัวที่คือ นี่ฮะน่าจะ อะไรทุกอย่างนี่ สามอย่างนะฮะก็อาจจะอันแรกของครับก็ที่อันนี้เป็นตัวน่าจะเรื่องที่ของเขาก็ข้อของของฮะ
秋祭りがあるんだ。灯りを誘ってみようかな。
อ๋อโทโมมิเหรอจะได้โทโมมิโทโมนิฮะก็จะ สามเรื่องที่ของครับเจ้าไว้ที่เดี๋ยวจะของครับที่ว่า สายของ คุณจอง ที่ จากก็สึมีฮะก็จะ ยังไงสิ่งนี้ของครับที่นี่แถวนี้เอง ก็จะไม่ได้เงินของฮะ
もうすぐひまりちゃんのテニスの大会か。応援に行きたいな。
โอเคถ้าจากว่าเรื่องที่ ของที่ไปที่ ของที่ว่าอะไรก็อีกของครับต่อไปอันนี้คือนี่ฮะ อันนี้ไง ชุดดีเยอะจังนะฮะก็น่าจะอะไรยังไงที่จบนะฮะ
モルフォニカのリーダー、双葉つくしです。
โอเคอาจารย์ก็จะที่ของครับก็ต่อไปก็อีกข้อสกิลคือของ ทาซิ กินะฮะจะ น่าจะ7.0แล้วก็130เลเวลฮะก็จะก็สกิลของ เอาเขาเสิร์ฟนะฮะก็จะ ก็ก่อนครับเอาไปนี่ก่อนครับก็ต่อไปคือสึนามิจะ50นะฮะก็7.5แล้วก็110เปอร์เซ็นต์เลเวลฮะก็จะ ก็จะ คล้ายๆก็สองคงกันนะฮะจะเรื่องทำนี่ครับก็ต่อไปคือ อันนี้คือ อาซิก็7.0แล้วก็105% เลเวลฮะก็จะ ให้เสิร์ชได้ฮะทำก็สะอาดไปก่อนครับก็ที่น่าจะได้เล่นที่ก่อนครับหนึ่งทีหนึ่งครับโอเคน่าจะ ที่ของที่นะ น่าจะ ไนส์ สไหน ไนส์โด นั่นนี่ คาสบี วาสโตให้วิสตาโอเคไม่ได้จ่ายยังฮะ
どこでだっていつも通りやる。それだけだよ。
ดีก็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 ดีกันปัดโธ่เอ้ยอะไรก็อย่างอีน้องสาวก็แบบนี้โอ้โห สกีก่อนครับอันนี้คือ ขอสวัสดี อันนี้คือกันน่าจะ ได้ทุกอย่างนะฮะอาจารย์นี่ คำเตือนฮะที่ดีไหม กล่องมีอะไรก็อย่างนี้กล่องพักก็ที่ เครื่องก็หาที่ต่อไปของพักก็ที่จะ ยังไปที่กล่องพักก็สกิลไว้แจกของแจกก็ต่อไปคือนะ จะ อันนี้ฮะ ของแจกจุดสูงแล้วก็60%เลยฮะก็จะ ภาษี นี่ฮะจะนี่อีกทีหนึ่งฮะก็ต่อไปก่อนครับก็ต่อไปคือยัง ก็จะ300%ก็เป็นจุดสูงก็10เวเวเปอร์เซ็นต์เวฮะก็จะยังฮะจะ คล้ายๆกับจิกดีฮะก็ ทีเดียวกับต่อไปครับคือ ของสกีคือสกีว่าไงนี่ อันนี้คือ ตลกนี่ฮะนี่ฮะนี่ครับนี่คือ5ไอ้บวก50 550%แล้วก็อันนี้คือแล้วก็6 6 4ก็จะไม่ใช่เหรออะไรก็กันอันนี้คือถ้าจะเรื่องที่ว่าอะไรก็ที่กี่ของครับก็ที่แค่ว่า ของแจกเอาไว้ของที่ที่กล่องครับก็ที่ครับว่าอะไรก็กล่องครับ
読書の秋だね。童話を読むのも読書に入るかな。
โอ้ยหากไม่เอ๋ยอะไรก็กันอย่างไรก็ได้ไม่ทีเลยกันเนี่ย ปะโถง่ายก็กระดาษก็เราของที่โถเจอบาสกีเนี่ยขอโทษนะ
確保。
エクストラスキル二刀流。
ฉันยังเลยปะโถ อะไรที่ไหนเนี่ยโอเค น่าจะสกัดเพลงใหม่ของ ของไมโกของ นี่ของฮักที่คือ มา โทโมมินะฮะก็จะซุย สิสะ
急いで絞り取って外れる足立てる前よりずっとさ遠くへ奪い取って。
โอเคน่าจะเล่นที่ก่อนทำให้นาน ก็แค่กันเองครับที่เดียวจบไปเลยใช่เลยว่า ก็แค่กันเองนะ ก็จบกันสักทีก็ก่อนพักกันนะจ๊ะน่าเป็นอะไรที่ก็ดีขอครับโอเคก็สำหรับที่นี้ขอตัวไปก่อนครับก็ โซ่หนึ่งให้กดไลค์ค่ะก็อย่าลืมให้กดติดตามด้วยค่ะก็เดี๋ยวค่ะหน้าเดี๋ยวค่ะก็จะแบบนี้ทีนึงของอีเวนต์มันจะจัดหนึ่งที่ก่อนพักที่ว่าน่าจะก็ยังที่ ทีเดียวก็จบเลยครับก็แบบนี้ของทีเดียวก็จบเลยครับโอเคก็ สำหรับที่ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ แบบเดียวจบเลยเกมดูไม่ใช่เลยก็ขอโทษทีนะ สแกนแท้ ไหม
願った存在の証明も声を震わせ続けて振りかざしてきたから後悔はいらない。手を取り合って受け止めて。